เดี๋ยวต่อไปนี้หงจะมานอนเป็นเพื่อนอากงนะจ๊ะ เวลาอากงมีอะไรจะเรียกใช้หงได้
ขอบใจมากนะ
อาหง ลือนี่เหมาะจริงๆนะที่เป็นหลังรักของอาม่าหรือจริง อะไรกันเนี่ยฮะ ยังหน้าลั่งต้มยำมาอีกเหรอว่าไม่ให้ผัวกินหรอกนะ เอามาเลยยิงที่อ้วพุกเหรอมาทำเป็นหูทวงลม
ไหนๆก็เสียเงินซื้อ แถมต้มมาแล้วอ่ะจะให้ฉันเอาทิ้งได้ยังไง ฉันรู้นะว่าอาม่าไม่ไว้ใจฉัน งั้นฉันกินให้ดู
ตกลงเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นเลย หรือพูดมันมีบางอย่างที่รู้ว่าไม่รู้อย่างนั้นนะ
คือ เมื่อวานคนที่ร้านหมอฮวงจัดสมุนไพรมาให้ผิดตัวหนึ่งจ้ะฉันก็เลยไปเอาเรื่องที่ร้าน แล้วเขาก็จัดชุดใหม่มาให้แล้วจ้ะอากง
อ๋อ ไหนไหนไซมันก็กินให้ดูแล้ว ไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลย ผมว่าน่าจะปลอดภัยนะจ๊ะ
หงอะปลอดภัยปลอดภัยอะไรอะเรียกไว้ใจของอย่างอาศัยมึงอะไรยังไง
ใส่ เอายามา
นี่จ้ะอากง
รอบนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้ว ไม่รู้สึกผะอืดผะอม
หายไวๆนะครับอากง
BUGABOOINTER